더는 참을 수 없을
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่องเปรมเรซซิ่งนะครับ
모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린
วันนี้เปรมจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาพบกับเจ้า บี ที ห้าสิบ กระบะสายพันธุ์ใหม่จากทางค่าย Mazda นะครับ
돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가.
รถกระบะยุคใหม่ที่คุณจะได้ความสวยงามเหมือนรถเก๋งรถ เอส ยู วี ดูไฟหน้าของเขานะครับ เป็นเหมือนทรงกระบอกลูกสูบ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Projector กระจังด้านหน้าก็จะเป็น Signature Wing นะครับ คือกระจังหน้าหกเหลี่ยม มีเส้นโครเมียมหรูหรา ดูหรูดูแพงสำหรับเจ้ากระบะ บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟสูงต่ำแบบออโต้นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย สวยงามมากๆเลย มาดูด้านข้างกันนะครับ ดูกว้างใหญ่แข็งแรงบึกบึนมากๆครับสำหรับ บี ที ห้าสิบ คันนี้ ได้ล้อแม็ก สิบเจ็ด มาพร้อมกับ Smart Keyless Entry มีบันไดข้างมาให้ด้วยในรุ่นของ สี่ ประตูยกสูง ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ
모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me bye. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me bye. But you still in my my mind in my mind.
ด้านท้าย มาพร้อมกับกล้องถอยหลังบวกกับเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก สี่ จุด เวลาถอยเวลาจอด รู้สึกปลอดภัยแน่นอนครับ เสมือนว่ามีผู้ช่วยเนาะมาช่วยดู มาช่วยเตือนเราเวลาเราถอย สะดวกสบายมากๆนะครับนี่ Smart Keyless Entry มีให้ในกระบะคันนี้แล้วนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา ในรุ่นของกระบะรุ่นนี้ มีปุ่ม push start ให้แล้วด้วยนะครับ ทั้งยังมี i-Stop มี cruise control นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ฟังก์ชันต่างๆก็ควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ ส่วนในจอก็สามารถทัชสกรีนได้เลย แน่นอนการออกแบบของ Mazda สวยหรูดูแพง มีแอร์หลังให้ด้วยพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ไม่ต้องต่อสายมาจากด้านหน้า ผู้โดยสารตอนหลังก็เสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็มาแบบออโต้นะฝนตกปุ๊บปัดให้ปั๊บเลย สะดวกสบายในการใช้งานมากๆ ตัวจริงกว้างมากๆนะครับ ผมลองเข้าไปนั่งแล้วรู้สึกว่ากว้างมาก ทั้งด้านหน้าแล้วก็ทั้งด้านหลังนะครับ กว้างจริงๆ เรามาดูเครื่องยนต์ขุมพลังของเขาบ้างนะครับ แน่นอนที่สุดว่าจับมือกับค่ายของ Isuzu ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ อยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยนะครับ ขุมกำลังตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ก็ถือว่าแรง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ บี ที ห้าสิบ คันนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเปรมได้เลยที่ Mazda สกลเจริญศรีนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม